คุณสรุดา โอมอำนวยทรัพย์นะครับบริจาคเข้ามากองกฐินเป็น เนื้อนาบุญอันประเสริฐแล้วครับขอโมทนาต่อคุณแม่อรนุชและคุณสรุดาพร้อมด้วยคณะและครับคุณแม่มาครับ และครอบครัวและหลานน้อยใช่ไหมครับหลานน้อยนะครับเข้ามาบริจาคครับเชิญนะครับครับเชิญนะครับเข้ามาเชิญ นะ หินทองคุณแม่มาหินทองและหลานน้อยพร้อมครอบครัวบริจาคกองกฐินเข้ามาครับเชิญครับ ครับ อ่าครับหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โชว์เลยโชว์เลยของใส่บาตร
คุณแม่มาครับคุณแม่มา ต่อมาครับวัดป่าศรัทธาถวายถ้ำเต่าครับวัดป่าศรัทธาถวายวัดถ้ำเต่า โดย ร่วมท่านมาท่านพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิการ่วมบำเพ็ญกุศล ถวายกระทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ครับ น้อมกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญมีธรรมรโตพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าและอุบาสกอุบาสิกาทุกรูป ครับในขณะนี้พระคุณเจ้ากำลัง เดินออกรับบิณฑบาตครับ
เป็นยังใจเย็นใจไป โอเค อ่ะหลวงปู่มาแล้วจ้า หลวงปู่มาแล้วจ้า โอเค อยู่อีกฝั่งหนึ่งย้ายมาฝั่งหนึ่ง ไปไปฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้อ่าสองฝั่งนะฝั่งนี้อย่าเพิ่งใส่เด้อฝั่งฝั่งเดียวก่อน ใส่ฝั่งเดียวก่อนนะให้ขากลับเด้อ จ้ะฝั่งเดียวจ้ะฝั่งเดียวช้าๆว่า
ครับท่านจะรับจากด้านขวามือไปนะครับท่านจะ
ทีละฝั่งทีละฝั่งทีละฝั่ง
จากด้านขวามือของท่าน
ใจเย็นก็ได้นั่งรอใช่ทีละฝั่งเดี๋ยวท่านกลับ
แล้วก็จะโค้งขึ้นมาด้านซ้ายมือนะครับ ขอแท่งเท้าที่อยู่ด้านขวามือนะครับเป็นเบื้องต้น
มาคุณแม่นั่งรอฝั่งนี้แหละดูหลวงปู่ดูคนอื่นใส่บาตรสาธุซะก่อน
ถวาย บิณฑบาตต่อเนื่องไปตามลำดับนะครับ
เออเดี๋ยวหลวงปู่มาอีกฝั่งนึง ใส่สองฝั่งใส่สองฝั่ง จังอะสองฝั่งเลยจ้ะ ใช่ทางนี้ก็เบิ่งเลยเด้อว่าของเราพอพระเด้อว่ะ <laughs> เออ แม่นละแม่นละ แถวยาว อืมประจำการแต่ท่านพระครูนะ
อืมเนาะ
อืม
แน่นตัวเนาะ
โอ้ยทางฝั่งนี้โชคดีเนาะ เห็นพระก่อน
<laughs> เราก็โชคดีคือกัน
โอ้ไผ่เนาะไผ่เนาะไผ่เนาะ คือยิ้มได้เด้จ้ะ ออกนอกพื้นที่ยิ้มได้เด้จ้ะยิ้มได้จ้ะ ผู้ถ่ายนี่ยิ้มอย่างเดียวแหละ ฝั่งนี้ก็คอยเบิ่งพระเดินกลับมาใหม่อีกทีนึงเด้อ